เพิ่นได้ติบหัวโตะหัวต้นพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะ
แม่นหยังมานี่
ห้วยเพื่อข้างหลังมันไผล่ะข้างหลัง
โอ้เอาอยู่
โอ้ โอ้ย ลอยหลังได้น่ะเพิ่นน่ะมาข้างหลังเว้ย เออ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับท่านได้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกาสำหรับเสาร์มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อเสาร์วันพุธมาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือ ทางกุดเรือค่ำพี่น้องอำเภอวานอนจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้องพามาสอบถามราคางัวพี่น้อง ว่าช่วงนี้ราคางัวมันเป็นยังไงเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ากับพายุก็ยังเข้าอยู่พี่น้องฝนก็ยังตกอยู่ มาพี่น้องมามาเข้าไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง เลาะเบิ่งงัวตัวงามเด้อพี่น้องเด้อ
เเข้าแล้วเนาะ
มันมีลูกบ่ห้อยมานี่
บ่แม่หรอกเพราะว่า เจ้าซื้อประกันน้ำตลาดเนาะ
โอ้ซื้อในตลาดพี่น้องบ่มั่นใจ
เจ้าเห็นว่ามันเสือแน่ยังเสือ
เนาะมันใหญ่ซื้อเอาใหญ่มันพี่น้อง พี่น้อง ทุกหางบ่ใหญ่หนึ่ง
ซื้อสี่สิบสามหาร้อยเองเนาะซื้อเนี่ยมันจะใหญ่กัน
มันใหญ่เนาะ พี่น้องงัวใหญ่
มันสร้างน้อยเว้ย
มันได้ลูกเลยเนาะ
ก็ได้ลูกแล้ว
ก็ได้ลูกเนาะ เปิดไว้ร้านในราคาเปิด
เปิดไปเปิดสี่หมื่นหกเนี่ยแหละ
โอ้สี่สิบหกเนาะเบิ่งรถพี่น้อง สี่หมื่นหกพันว่า
กันท้องนะ
แต่ว่าบ่ประกันท้องให้เพราะว่ามันงัวใหญ่พี่น้อง
ว่าคนกระเสือได้ตลาดนี้กัน
เป็นงัวอยู่ในตลาด เพิ่นว่าราคาสี่หมื่น ราคานี่ต่อรองได้เนาะราคาห้อยไหวเนาะต่อรองได้เนาะ
แกนต่อรองได้
เบอร์โทรติดต่อครับเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าห้า
เก้าหกสามศูนย์
เก้าหกสามศูนย์ด้วยพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจเลยโทรเข้ามาสอบถามมึงพี่น้อง พี่น้อง สี่สิบหกเปิดได้พี่น้องเลยอยากได้งัวใหญ่เลยโทรเข้ามาเลย สูงร้อยห้าสิบสี่สิบเกือบร้อยห้าสิบพี่น้อง ของห้อยไม้พี่น้องทั้งบ้านดุงคนละ ก็มาสอบถามมาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อแม่ลูกเพิ่นเปิดไว้สามสิบห้า
น้ำผู้ขาทีละที่ว่าเรียนน้ำพุ่นก็ได้นะครับประกัน
ลูก ลูกแดงแม่แดง
รับบ้านรับหยังรับขายยกขายถอน
นี่พี่น้องเครื่องดำอย่างดี ราคาสามสิบห้าเพิ่นว่า
กันแต่ละแล้วไป
ไปไป นี่พี่น้องโอ้ลูกผู ลูกตัวผูพี่น้องลูกผู
เออบ่ได้ประกันละกับเบิ่งเอา
ลูกผู
บ่สั่นกะบ่เป็นหยัง
ราคาสามหมื่นห้า มันได้ลูกจักตัวแล้ว
ตลาด
โอ้ลูกแรกเนาะ
ขายเป็นกระบวนนักคือกัน
เพิ่นว่าลูกตัวแรกได้พี่น้อง
บ้านมาบ้านกับเบิ่งเอาก็แล้วแต่เว้ากันคือกัน
แต่ว่ามันเป็นลูกผูนั่นราคาสามสิบห้าหมื่นสามหมื่นห้าพันพี่น้อง
เออท่านว่ารับประกันงานท่านโดยต้นกะเว้ากัน
ราคานี่ต่อรองเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
มาจากตัวละ
บ้านของคุณกัน
โอ้นี่เนาะ ราคาสามหาเนาะ
ครับผม
ราคาต่อรองได้นะห้อยเฟื่องเบอร์โทรติดต่อเบอร์
ไปดอกไป
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เราประมาณข้าวมา
ห้า
สองห้าห้า
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเพิ่นเบิ่งพี่น้อง
ครอบครัวว่าดาวมันก็ออกหลังมา ผู้ขาย
ห้ามสีแดงดีท้องก็อ้างดีพี่น้อง โอ้ประเภทสีนี่ เอาใครล่ะพ่อน่ะ เนาะ
นี่แต่หัวเขาบ่มีวะ
โอ้มันบ่มีเขาเนาะ ตีอย่างเดียวหมองตีบ่มีเขา หมองอื่นบ่มีหมองตีเลย ห้อยพัน
บ่เกิด
ของเจ้าบ่นี่
โอ้ครับของนี่ละ
ของใครล่ะ
ของกันนั้นของห่างพิน
โอ้ห้อยพินของโอ้พิน พินง่วงงามพี่น้อง เจ้าของมันไปใส่ล่ะ โอ้แดงดีพี่น้อง ของห้อยพินง่วงงาม ท้องก็อ้างดีพี่น้องหลังเอ็นบ่ หูจักราคาเพิ่นบ่
บ่จักเลย
บ่หูพี่น้องเพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ หลังมันจะเอ็นจังหน่อยเนาะ แต่ว่าสีได้พี่น้องว่าเพิ่นเจ้าของบ่อยู่ ห้อยเบนใช่เฮา
ครับ
นี่เนาะ โอ้ยพี่น้องมาเบิ่งเขาห้อยเบนนี่ แม่สาวบ่
ครับ
แม่สาวสูงเท่าใดความสูง
ผมก็ว่าได้บาทเลย
บ่ได้วัดไว้เนาะแต่ว่าร้อยสามพี่น้องเนาะ
ครับ
ร้อยสามขึ้นอยู่พี่น้อง สมมาไปล่ะ
ยังครับ
ท้องว่างแม่สาว ราคาอยู่หลายไปเลยราคาเพิ่น
ห้องไม่สามสิบห้า
ราคาสามสิบห้าเนาะ ราคาต่อได้พี่น้องเครื่องดำบ่
ครับ
ดำเนาะตักตัวมา
เอามาสี่ครับ
อันนี้สามสิบห้าเนาะ
ครับโคมแม่ลูก
ไปอีกแม่หนึ่ง โอ้อันนี้แม่ลูกพี่น้อง
ครับ
ห้อยเบ็ดแม่ลูกลูกผู้ซาโลเล่ลูกเป็นเล่พี่น้อง ลูกเล่ลูกเล่ลูกแรกบ่
แม่นครับ
เป็นงัวลูกแรกพี่น้อง แม่นี่สูงร้อยเศร้าหาเนาะประมาณนี้เนาะ ราคาเท่าไหร่แม่นี่
ห้องไว้สามสิบสอง
สามหมื่นสองเนาะ ราคาสามหมื่นสองราคานี่ต่อได้ใช้อีกตัวหนึ่ง
นี่ครับ
โอ้นี่เนาะ
ครับ
ตัวแม่ปะ
ครับ
นี่พี่น้องแม่นางคือกัน สูงร้อยเศร้าหาเกือบสามสิบพุ่นละ หลายไปเลยราคาเพิ่นนี่
ห้องไว้เศร้าหนึ่ง
สองหมื่นพี่น้องสองหมื่น เครื่องดำบ่เดี๋ยวพาเบิ้งข้างหลังพี่น้องเบิ้งคักๆเบิ้งสาวๆด้วยพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง เครื่องอมพี่น้องเครื่องอมถึงว่าแม่นางแม่สาว เครื่องอมราคาเศร้าเนาะ
ครับ
เนี่ยราคาสองหมื่นพี่น้อง ราคาแม่นี่แม่ที่เรียกเท่าไหร่ก็ฮะ
สามสิบห้า
สามสิบห้าเนาะอันโคบนี่เด้
ควบเนี่ยสามสิบสองครับ
สามสิบสองราคาต่อรองหน่อยห้อยห้อยเบ้นเนาะ
ครับ
เบอร์โทรติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สองสอง
สองสอง
เก้าสามสอง
เก้าสามสองเด้อพี่น้องเด้อ
เจ็ดแปดครับ
เจ็ดแปด ผู้ใดสนใจก็โทรมาพี่น้อง ห้อยเบ้น ตัวงามผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อกดติดตามนำ นี่พี่น้อง เปิดแต่เช้าได้อมื้อนี่ แม่นางเนาะนี่เนาะ แม่สาวสาวหน่อย
สาวน้อย
เขาได้ราคาเพิ่นแม่นี่
สามหมื่นโอ้
เฮ้อ
สองหมื่นหกพันร้อย
โอ้สองเศร้าหกเนาะ
เก้าหกเก้าหก
เศร้าหกนี่คือสองหมื่นหกเด้อพี่น้องเด้อ
เก้าหกอะไรมีหาร้อยทำไมมีหาร้อย
ราคาพ่อค้าเพิ่นห้องไปโอ้มีห้าร้อยน้ำเนาะ
เออ
ห้าร้อยไปให้ต่อเนาะ
หาเราไปมูต่อ
ไว้ให้หมูต่อพี่น้อง
เก้าเขา
เพิ่นว่าเศร้าเศร้าหกห้าร้อยเนาะ
เขาจะว่าไปเช่าไหน
ราคาต่อเพิ่นว่าอันแม่นี่เด้ แม่ม่านนี่
แม่นี่สามหมื่นเจ็ดห้าร้อยนี่
มีลูกบ่
มีเนาะ
ประกันท้องเนาะ
เออประกันประกัน
ประกันทั้งท้องทั้งลูกพี่น้องลูกก็มีท้องก็มี สามหมื่นเท่าไรก็
แต่ไม่มีอะไรซื้อ
โอ้
ประกัน
โอ้หันประกันเอาบ่ติดละเสื่องไหม
ประมาณเส้นไหมในหน้าเครื่องนึง
เออ นี่พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นว่าประกันท้องว่าซั่นลูกก็ประกันพร้อม มันเป็นลูกแรกบ่
ลูกแรกลูกแรก
เป็นงัวลูกแรกพี่น้อง
เบิ่งทั้งสวงน้ำมัน
ตำนี้บ่มีเนาะ
ผมมีตำนี้ตำคน
ตำนี้บ่มีตีแต่ว่ามันแดงแห้งพุ่นเนาะ
มันจะมันแดงแห้งโพด
เครื่องเครื่องดำมาแล้วเครื่องอม
หัวดำดำเนาะ
ฮะ เครื่องดำอยู่บ่ดำพี่น้องเครื่องดำอยู่ ราคาเท่าไหร่ก็
สามหมื่นเจ็ดห้าร้อย
สามสิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อสามหมื่นเจ็ดห้าร้อยมีห้าร้อยเพื่อต่อ
นี่ห้าร้อยเพิ่มมูต่อ
อันนี้เด้แม่นี่เด้
เอาเหนียวแม่นี่อีก
แม่นี่หลายได้แม่นี่
แม่นี่สามหมื่นเก้า
สามสิบเก้าพี่น้อง ท้องว่างเนาะโทษนะครับ
แม่สาวดาวรุ่ง
เครื่องดำพี่น้อง สามสิบเก้าพกหางบักใหญ่พี่น้องสูงเท่าไหร่ความสูง สูงเท่าไหร่ความสูงในวัดบ่
โอ้ยที่บ่ร้อยอหย่างละสี่สิบบวกอยู่สิไม่จังไง
ร้อยสี่เนาะ
สี่บวกแบบ
ร้อยสี่บวกพี่น้อง ผู้ใดอยากได้เลยโทรมาเลยพี่น้องราคาอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ก็ฮะ
สามหมื่นเก้าพัน
สามหมื่นเก้า สามหมื่นเก้ามีสามตัวน้องเฮาเนาะ สามตัวผู้ใดสนใจก็โทรเขาสอบถามมึงเด้อพี่น้องเด้อ ห้อยควนเนาะ
ครับผม
เบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สามสามสองแปด
สามสามสองแปดพี่น้องห้อยควนทางสว่างคุณเนาะ
ครับผม
บ้านหลักบ้านบ้านนั้นก็ บ้านน้องซาดเนาะน้องซาดสว่างพี่น้อง
มาเอียงหวานอยากได้หยัง
ผู้ ญาติเขาเนาะ นี่พี่น้องแม่นี่แดงงามงามแม่ เป็นงัวแดงงัวสวยงามพี่น้อง ไฟอีนี่เป็นส้นเขา เขาเบอร์ของหอยท่มพี่น้อง นี่มีแต่งัวแดงขนาดงัวงามพี่น้อง
วัวแดงตัวนี้
งัวแดงงัวงาม
นี่ตัวงามได้เดียว
เลือกเอาด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วเลือกเอาโลด โทรมาด้วยพี่น้อง
พูดสอบถามได้ทุกตัวแล้วครับเด้อ
อืม ผู้ใดเข้ามาก็
ตัวนี้
กดไลค์กดแชร์ให้น้ำด้วยพี่น้องเด้อ
สี่สามครับ
มา
แม่ได้
มาเบิ่งทีละตัวพี่น้องมันหลาย
ไปเลี้ยงอยู่เด้
แม่นี่แม่นั่งแม่สาวหน่อย
แม่สาวหน่อยครับ ตัวไปสามหมื่น
สาวหน่อย สามหมื่นเนาะแม่นี่เนาะ
แม่น
นี่พี่น้อง
เอิ้นใกล้ๆเห็นรถเอิ้นไก่แล้วถอนแท้
เพิ่นว่าราคาสามหมื่น ห้องต่อรองได้พี่น้องนี่แม่นี่สามหมื่น ห้อยท่ม มัดไว้ยางนี่ละ สามหมื่นเด้อพี่น้องเด้อแม่นางหน่อย
เออใกล้ๆด้วย
นี่แต่แม่แดงๆงามๆเด้แม่นี่เลี้ยงบาทแม่นี่ นี่กับแม่นางคือกันพี่น้อง
ตัวนี้สามหมื่นเจ็ดครับตัวนี้
สามสิบเจ็ด
ครับ
มันจีสูงกว่าตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
สูงร้อยเท่าไรแม่นี่
แปดไม่ได้แพงเนี่ย
สีกระแดงแห้งพร้อม หนาก็รอกันเนาะ
ค่ารถกับพันสอง
นี่พี่น้อง หนาคมดีตัวนี้
มันจะเลี้ยงไม่ได้ครับพี่น้องพ่อซื้อพ่อเลี้ยงอยู่ได้
เป็นตะเลี่ยง สามสิบเท่าไรก็
สามสามหมื่นแปดสามหมื่นเจ็ดพันตัวนี้
สามหมื่นสามหมื่นเจ็ดพันพี่น้อง
ครับแม่น
นี่พี่น้องเครื่องดำเนาะ
แม่ลูกก็มีแล้วครับนี่แม่ลูกลูกแม่
โอ้นี่สามหมื่นเจ็ดพี่น้อง
ครับอันนี้แม่ลูกครับพี่น้อง
อันนี้แม่ลูก
ลูกแม่ย่างดี
ลูกแม่ลูกลูกแรกบ่
ลูกที่สองครับตัวนี้
ลูกสองเนาะ
ครับ
เท่าไรแม่ลูกนี่
แม่ลูกได้ไปสามสิบแปดห้าร้อยครับ
สามหมื่นแปดเป็นลูกแรก
ลูกที่สอง
โอ้ลูกสอง
ครับ
เดี๋ยวพี่น้องเบิ้งลูกมันก่อน นี่พี่น้องลูกเครื่องดำแม่ก็ดำเครื่องก็ดำ
เพิ่นเรียก เบิ่งคลิปแล้วก็ได้
นี่พี่น้อง
ลูกตัวแม่
สามสิบแปดวะดิ
สามหมื่นแปดพันครับ
สามหมื่นแปดพันสำหรับแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดถามหางัวรักสามนี่ละรักสามแล้วนี่ ต่อรองเอาเนาะ
อันนี้สามหมื่นห้าพันตัว
อันนี้ก็สามหมื่นห้าพันเป็นแม่นางแม่สาว แม่สาวพี่น้องพวกหางบอกไง
แม่สาวครับ
เครื่องดำพร้อมพี่น้อง ความสูงเลยสูงเท่าไหร่
สูงร้อยสี่อยู่หรอครับวัดทั้งไทยร่องงัวเนาะไม่ได้วัดไทยครับผม
เพิ่นว่าร้อยสี่เพิ่นว่าพี่น้อง
ร้อยสี่บวกบวกเจ้าหน่อยหมดแล้วครับ
บวกบวกเนาะ
แม่น
ราคาอยู่ที่สาม
สามหมื่นห้าพัน
สามสิบห้า
ครับ
ราคาต่อได้เนาะ
ครับ
นี่แม่นี่ได้บ้านนี่
ตัวนี้แม่นคือกันลูกหกแปดครับตัวนี้
นางเอกได้เนาะมันเนาะ
แม่น
สีแพงก็มูบ่
ตัวนี้ลูกหกแปดแพงก็มูตัวนี้
นี่แม่นอีหลีพี่น้องเนี่ยเมืองสูงนางเอกอยู่ เครื่องดำสูงเท่าไหร่
เป็นนางเอก
ความสูง
ความสูงร้อยสี่บวกครับผม
ร้อยสี่บวกพี่น้อง
ไม่ได้ร้อยสี่ขึ้นอยู่หรอกครับ
แข้งขาตำนี้บ่มีเนาะ
ว่าหน่อยผมมีแต่นี้ครับประกันสามปีครับพี่รอง
นี่พี่น้อง คุณประกันไว้สามปีตอนนี้มีตอนนี้เอามาคืนว่า
ความขืนไม่ได้สามปี
นี่ประกันไว้สามปีรอด
เออประกันเดียว
นี่พี่น้องราคาเฮาเท่าไหร่
ค่าเปิดไปสี่สามครับ
สี่หมื่นสามพี่น้อง
แมน
ราคาประกัน
แม่
พี่น้อง
สี่หมื่นพัน
ราคานี่ต่อได้เนาะ
ครับผม
นี่พี่ออกนางเอก แม่นี่สี่หมื่นพันบ่แม่นี่
บอบอบอสามหมื่นพันตัวนี้ครับ
บ่สามหมื่นพันแม่นี่พี่น้องเพิ่นว่า นี่พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรเขาสอบถามเพิ่นเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มีแตัวง่วงงามเด้อพี่น้องของหอยทม หอยทมง่วงงาม ทางบ้านน้องศาสตร์สว่างพี่น้อง มักตัวใดโทรมาเลือกกันรถพี่น้องสี่เอารถ หอยทมเบอร์ใดเบอร์โทรเฮา
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
ห้าสามสี่
ห้าสามสี่
ศูนย์ศูนย์สี่หกครับ
ศูนย์ศูนย์สี่หกเนาะ
ครับผมห้อยทมน้องศาสตร์สว่างนะครับ
น้องศาสตร์สว่างโทรมาเด้อพี่น้องเด้อโทรมาสอบสอบถามเอาพี่น้อง
ทั่วสนใจเบอร์สอบถามได้ครับผมเป็นยังครับ
สาวงามๆเลย สูงเท่าไหร่ได้วัดไปบ่ ขาเอาเนาะ
ร้อยสามสิบอยู่บ่ครับ
ร้อยสามสิบกว่าๆกันเลยเนาะเป็นแม่นางพี่น้อง
ร้อยสามสิบ
เป็นสีเหลืองสีเหลืองมาจากตัวมื่อนี่
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียว โอ้ตัวแดงๆงามๆนะบ่
ครับขาวขาวสีครับ
โอ้ข้างเทิงข้างคุณนี่พี่น้อง เครื่องอมจังหน่อยพี่น้องราคาหลายไปแม่นี่
เศร้าหกครับเศร้าหก
ราคาสองหมื่นหก ราคานี่ต่อรองเลยเนาะ เศร้าหกนี่ส่งบ่นี่
ยังคุยกันนะครับ
ดังคุยกันอีกทีหนึ่งเนาะ
ผม
ห้อยอย่างเนาะซื้อ
ซื้อต้อมครับ
ต้อมเนาะเบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่ง
สามสามห้าสองครับ
สามสามห้าสองห้อยต้อม
ครับผม
ทางใดบ้านเฮา
ว่างหวาครับ
บ้านว่างหว่าเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจโทรเขาสอบถามเบิ่งพี่น้อง
ค่าตัวร่องไหนครับ
ราคานี่ต่อได้เพิ่นว่าพี่น้อง เรื่องคุยเรื่องส่งมาคุยกันไหมเนาะ
ครับผม
งัวห้อยเริ่มพี่น้อง ไปมักงัวโค้งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับงัวโค้ง งัวโค้งสูงร้อยสี่ ราคาเท่าไหร่ล่ะราคาเพิ่น
ชอบแปดห้าร้อยครับ
สองหมื่นแปดห้าร้อยพี่น้อง มันได้ลูกจักโตแล้ว เป็นงัวลูกสามพี่น้องแต่ว่ามันหันขาดน้ำเลี้ยงยังน้อยเนาะตกน้ำเลี้ยงพี่น้อง สมมาแล้วไป
สามเดือนแล้ว
โอ้เพิ่นสมไว้ได้พี่น้อง เพิ่นสมไว้แล้ว สมพอพันไว้เนาะ สูงนี่ร้อยสี่เนาะ โอ้ร้อยห้าพี่น้อง งัวลูกสาม สูงร้อยห้าราคาเท่าไหร่ก็
เปิดไว้ครับแปดห้าร้อยครับ
สองหมื่นแปดห้าร้อยราคาต่อรองได้พี่น้องราคาพร้อมส่งบ่นี่
บอนะครับ
คุยกันยังเนาะราคาส่งยังคุยกันพี่น้องมาจากตัวมั้งนี่
เอามา
โอ้นั่นตัวหนึงพี่น้อง
ประมาณเปิดไว้สิบสี่ห้าร้อย
ตัวนั้นสิบสี่ห้าร้อยพี่น้องถึงว่าได้ลูกแล้วล่ะเนาะ
ยังครับง้อแม่สาว
โอ้แม่สาวสิบสี่ห้าร้อย
ครับ
ราคานี่ต่อรองได้พี่น้องห้อยเริ่มเนาะ
ครับครับ
เบอร์โทรติดต่อครับเบอร์
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งหนึ่งแปด
สามห้าห้าสอง
สามห้าห้าสองห้อยเริ่มเนาะพี่น้องเนาะ ของห้อยสนพี่น้องแม่สาวเล่เนาะ ของเล่ไปเนาะ
ครับ
ราคาหลายมาเลยนี่
ไอ้เศร้าห้า
โอ้เพิ่นห้องไว้เศร้าหาพี่น้องแม่สาว
ได้เบิด
ราคานี่ต่อได้เบิดมือเพิ่นว่าอันนี้ก็แม่นเนาะ
แม่นครับ
ตัวขาวนี่ ตัวขาวนี่เท่าไรราคาเพิ่น
สิบเจ็ด
หมื่นเจ็ดพี่น้อง ตัวผู้เนาะ เพิ่นว่าหมื่นเจ็ดมาจากตัวมื้อนี่ มาสองนี่เนาะ มาสองตัวตัวนี้เท่าไรก็
ห้า
เศร้าหาพี่น้องราคาต่อได้เบิดมือเพิ่นว่าห้องห้อยสน เบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดแปดแปด
เจ็ดแปดแปด
สองสามสี่หนึ่ง
สองสามสี่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อาพอ
นี่พี่น้องห้อยสน ทางมานอนผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามาพี่น้อง มาสอบถามมาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อน่าไป โอ้ลายแนวพี่น้องคุณลากไปเหรอเอาไปเหรอ มันลากมาแต่ไก่อยู่พี่น้องคุณว่า
ของสี่พันบ่ขายวะ
มาลืมราคาจริง แม่สาวพี่น้อง แม่สาว อันนี้เพิ่นลายไปเลยราคาเพิ่น โอ้ห้อยพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นต่อรองราคากันดูพี่น้องเพิ่นกำลังอะไรอยู่ โอ้ยเพิ่น เพิ่นกำลังเบิ่งราคากันอยู่พี่น้องไปทางไหน แม่ลูก ว่าขาวอันนี้พี่น้อง อันนี้ว่าสีขาว แม่ลูก เจ้าของบ่อยู่พี่น้อง เจ้าของบ่อยู่หาเจ้าของยากก็เถอะพี่น้อง ห้อยแผงของไผล่ะนี่
ไปพ่อแม่ลูกให้ก่อน
โอ้นี่นมแม่ลูกนี่เนาะ ลูกเขาดูดนมอยู่ ลูกแท้ๆเด้เนาะ ลูกแท้ๆกินนมอยู่พี่น้องว่ามันลูกเสียบ ลูกแท้ๆเด้อพี่น้องเด้อ ลูกจักตัวแล้ว
ลูกตัวเดียว
ลูกแรกพี่น้อง ลูกแรกลูกภูเนาะ ลูกภูพี่น้อง ลูกตัวเถิกจักบาทแต่ราคาเพิ่นนี่ เพิ่นห้องไว้สองหมื่นเก้า สองหมื่นเก้าพี่น้อง แม่นี่สมอีกไป
ยังยัง
โอ้แม่บ่ท่านได้สม ราคาสองหมื่นเก้านี่พร้อมส่งเนาะ
ลักษณะ
พร้อมส่งจักโลล่ะส่งอ่ะ
เก้ากิโลลงมา
เศร้าโลพี่น้องเอ้ยบ่ได้ส่งไก่เด้
กำไร
กำไรหน่อย
แต่มีกำไรกันเจ็ดสิบโลส่งได้
เพิ่น เพิ่นว่าเศร้าโลว่าสันห้องไว้เศร้าเก้า
ห้องว่าเจ้าเก่า
ส่งส่ง
ไปส่งดอก
ส่งเศร้าโลลงมาว่าสันราคานี่ต่อได้เนาะ
ก็ได้ก็ได้
อันแม่นอนอยู่นี่ดิ
แม่นั่นกับแม่น แม่นี่ประกันท้อง
ประกันท้องลูกเด้ประกันบ่
ลูกก็ประกัน
โอ้เพิ่นว่า
ประกันก็ท้อง
เพิ่นว่าประกันทั้งท้องทั้งลูกพี่น้องเอายืนขึ้นนี่ละ
เดี๋ยวแล้วตรวจท้องแล้วเรียบร้อยตรวจสองเที่ยแล้วท้อง
โอ้ผ่านการตรวจตรวจท้องพี่น้อง ผ่านการตรวจท้องแล้วเพิ่นว่า บ่ย่านราคางัวติ สูงเท่าไหร่ความสูงเพิ่น
สูงร้อยสี่สิบสอง
ร้อยสี่สิบสองพี่น้องแม่นางหรือแม่แม่
แม่แม่ได้ลูกนึงแล้ว
โอ้ลูกหนึ่งเครื่องดำพี่น้อง
เครื่องดำ
เครื่องดำ ราคาห้องไว้เท่าไหร่
ค่ากับห้องไว้สี่หมื่น
สี่หมื่นเนาะ ห้องไว้เพื่อต่อเนาะ
ห้องไว้เพื่อต่อ
บวกกระทรงคือเก่า
บวกไปส่งหันราคาไปส่งก็คือบ่หลุด
โอ้ราคาไปส่งนี่สี่หมื่นบ่หลุด
กิโล ขึ้น
โอ้
ส่งได้
ส่งได้เนาะอันห้อยแผงเบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หนึ่งห้าสี่
หนึ่งห้าสี่
ศูนย์สองศูนย์สี่
ศูนย์สองศูนย์สี่ห้อยไม้เลขสี่
หมายเลขสี่
ห้อยแผงพี่น้องห้อยแผงหรือว่าหลวงพ่อแผงเนาะ
หลวงพ่อแผง
พี่น้องนี่ตัว
จะโม่มา
อันนี้นั่นตัวผู้ง้อง้อเนื้อพี่น้อง ราคาหลายไปได้เพิ่นนี่
ค่าสองหมื่น
สองหมื่นพี่น้องสำหรับคนเห็ดเขียงเนี่ยได้พี่น้องเนาะ
เนี่ยคุณ
หรือเอาไปขุนก็ได้พี่น้อง ราคาสองหมื่นเนาะราคาต่อรองเอา มีเท่านี้บอกเฮา
นี่ฮะนี่
เนาะนี่พี่น้องห้อยแผงอันนี้ก็แม่นเนาะบักรูปร่อนี่เท่าไหร่ราคา
โอ้นี่นี่สอง ลูกว่าเศร้าสี่หาร้อย
สองหมื่นสี่พี่น้อง สองหมื่นสี่ห้าร้อย ครับ พร้อมส่งเนาะราคานี่เนาะ สองหมื่นสี่ห้าร้อยนี่ส่งถึงที่พี่น้อง เศร้าโลเศร้าโลเพิ่นว่าผู้ใดสนใจละโทรเข้ามาสอบถามมาต่อรอง นำเพิ่นพี่น้องเด้อ ห้อยแผงไอ้บ่นี่ โอ้ทง เป็นงัวผูเนาะ มาจากตัวละมื้อนี่
มาสามเหลือสอง
โอ้สาม เหลือแต่งัวเถกเนาะ จักบาทอะราคาเพิ่นห้องไว้
ราคาสองหมื่นกว่า
ฮะ
สองหมื่นสองห้าร้อย
โอ้สอง สองหมื่นสองห้าร้อยนี่พี่น้อง
อะไรอะไร
ผู้ใด สองหมื่นสองห้าร้อยเพิ่นว่าผู้ใดต้องการเด้อพี่น้องเด้อ บักเถิกนี่เด้อเถิกนี่เด้อนี่
บักเสือกับแม่นบักเอิร์บักเสือสี่สี่พันห้า
สิบสี่ห้าร้อย
แม่น
เพิ่นว่าหมื่นสี่ห้าร้อยราคาต่อรองได้สองตัวเนาะ
ครับครับครับ
ห้อยไล่เบอร์โทรเฮาเบอร์
ศูนย์หกสองหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่แปดศูนย์เจ็ด
ศูนย์หก อ่าห้อยไล่ทั้งทั้งบ้าน
ทั้งสว่างทั้งสว่างทั้งบุงเนี้ยบ่ละ
สว่างพี่น้อง ผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามาเลย มา
ห้า
เศร้าสามโอ้ยเศร้าห้า
เก้าห้า
แม่ลูกเออแม่แม่ม่านแม่ม่าน
แม่มันแม่มัน
แม่ม่านพี่น้อง แม่ม่านราคาอยู่เศร้าหาพี่น้อง อืมมาจากตัวแล้วมั้งนี่
มาสองตัว
ขายไปแล้วเนาะเหลือตัวเดียวพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาพี่น้องห้อยปัญญาเลยเนาะ เบอร์เขาเบอร์ได้ล่ะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่แปดสอง
สี่แปดสอง
สองสาม
แล้วก็
สองสามสองเจ็ด
สองสามสองเจ็ดห้อยปัญญาทางเซกานี่เนาะ ผู้ใดสนใจยังโทรเข้ามาด้วยพี่น้องเด้อ มาสอบถามมาต่อรองเอาพี่น้อง หายแม่ลูก อันผู้ใดมักสีดำพี่น้องนี่มักอีดำ ดำจนเหลี่ยมพี่น้อง ลูกแม่ย่างดีนี่พี่น้องแม่ย่างดีดำดำ ดำดำ โอ้แม่นี่ม่านไว้หาเดือนแล้วพี่น้อง นี่ แม่ม่านหาเดือน นี่พี่น้อง สีดำเหลี่ยมลิบ ราคาหลายไปไหนล่ะราคาเพิ่น ฮะ โอ้สามหมื่นเจ็ดแม่ลูกเนาะ แม่กับม่านได้ห้าเดือนแล้วพี่น้อง ราคาอยู่ที่สามหมื่นเจ็ด ราคานี่ต่อรองได้เนาะ ห้อยไม้พี่น้องห้อยไม้เบอร์โทรติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าห้า
ศูนย์ห้าห้า
เก้าหกสามศูนย์
เก้าหกสามศูนย์ห้อยไม้ทางบ้านดุงเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรเขาสอบถามเบิ่งพี่น้องแม่ลูกนี่ เก้าสิบเก้า
เก้าห้าร้อย
หมื่นเก้าพันห้าร้อยเนาะแต่ว่าลูกเพิ่นพิการขา นี่พี่น้อง ผู้ใด
ห้องเศร้าสอง
ใจบุญด้วยพี่น้องเด้อมาเอาเพิ่นไปไว้แน่พี่น้องญาติเขาเจ้าเฮ็ดเพิ่นอันแม่นี่เด้
รูปในห้องเศร้าสอง
โคมนี่เศร้าสองพี่น้องนี่แม่
ข้างเศร้าเจ็ดนี่เลข
โอ้นี่แม่อันเดียวคนละตัวเนาะอันนี้แม่เพิ่นพุ่น
เออ
อันนี้แม่สาว
สาวท้องแล้ว
โอ้สาวลี่สิบเจ็ดบ่
เศร้าเจ็ด
โอ้เศร้าเจ็ด เพิ่นว่าท้องแล้วพี่น้องห้องไว้ซื้อดอกต่อรองได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าอันแม่นี่เท่าไหร่ก่อนนี่
นี่เศร้าสอง
เศร้าสองพุ่นแม่เพิ่นพี่น้องพุ่นเด้แม่เพิ่นพุ่นเด้ นี่นี่นี่พี่น้อง อันนี้เศร้าสอง อันนี้เศร้าเจ็ดเนาะอันแม่นั่นเด้แม่นั่น
เออขายแล้ว
ขายแล้วเนาะจักบาทซ้ำนั่น
ขายสามหมื่น
สามหมื่นพี่น้องเป็นงัวเนื้อบ่ฮะ
เมื่อเหนือ
งัวเนื้อพี่น้องเพิ่นขายกันแล้วเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะซ้ำอีกเนาะเดี๋ยวแม่นางนี่ล่ะห้องห้อยน้อยเนาะ เบอร์โทรติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สามเก้าหก
สามเก้าหก
ศูนย์แปดห้าเก้า
ศูนย์แปดห้าเก้าห้อยน้อยทั้งทั้งบ้านนอนเนาะ
นอน
ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อมูลี่มูลี่แม่หรือผู้เหรอฮะ
สาวไม่สาว
แม่สาวหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้อันเป็นอ้วนลี่แม่นางน้อยเนาะสูงเท่าไหร่ความสูง เก้าขึ้นนี่แล้วเนาะ ราคาเท่าไหร่ก็ สิบหกเจ็ดร้อย โอ้หมื่นหกพันเจ็ดร้อยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นแม่นางเล่พี่น้องแม่นางเล่กับง้อน้อยเฮือนนะพี่น้อง แม่สาวเล่เพิ่นห้องไว้ราคา สิบหกเจ็ดร้อยเพิ่นว่า ราคานี่ต่อรองเลยเนาะพร้อมส่งบ่ล่ะ
ครับพร้อมส่ง
ห้อยหยังเนาะสิเนาะ
หอยเช่นครับ
ห้อยเช่น เบอร์โทรติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
แปดสามหก
แปดสามหก
สามสามเก้าเจ็ด
สามสามเก้าเจ็ดห้อยเช่นเนาะทางใดเนาะ
พ่อเจริญครับ
พ่อนเจริญเด้อพี่น้องเด้อ พ่อนเจริญทางบ้านเสแดงพุ่นเนาะ
จังหวัดเสแดง
บ้านเดียวเขาเสแดงพุ่นล่ะพี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งห้องห้อยไผ่ห้อยไผ่ได้ยังมากมื้อนี่
สวัสดีครับ
ครับครับผม
เอาเนี่ยแหละครับ
นี่แม่ลูกเนาะ
สามสี่คน
นี่แม่ลูกพี่น้อง
แม่ลูก
แม่ลูก ลูกแรกหรือลูกสองลูกสาม ลูกตัวแม่หรือตัวผู้ผู้เนาะ ลูกผู้แต่ว่าหันตกน้ำเลี้ยงยังน้อยเนาะแม่เพิ่นเนาะ ลูกเพิกพี่น้อง ราคาสี่หมื่นห้าเนาะแม่ลูกเนาะ
แม่ลูกครับ
ราคาสี่ แม่เนี่ยสูงร้อยห้าสิบห้าราคาสี่สิบห้า ราคานี่ต่อได้พี่น้องต่อรองได้ มาจากตัวแล้ว อันนี้ก็แม่นเนาะ แม่นี่ใส่ราคาเพิ่น
สองหมื่นสี่ครับ
ราคาสองหมื่นสี่เนาะ สองหมื่นสี่ราคาต่อรองได้พี่น้อง
โอ้จับได้ได้ได้
สมแล้วไป
สมผ่านมาสองสามรอบ
โอ้ผ่านสองรอบแล้วเนาะราคาอยู่ที่
สองหมื่นสี่พัน
สองหมื่นสี่พันราคาต่อได้เนาะอันมุ้นี่ดิ พอแม่นเนาะ ตัวน้อยนี่เนาะ เล็กน้อยพี่น้อง
หกพันห้า
หกราคาหกพันห้า ราคาต่อเอาพี่น้อง ห้อยไผ่ทางวานอนพี่น้องเบอร์โทรติดต่อครับเบอร์
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
เก้าแปดเก้าสอง
เก้าแปดเก้าสองเด้อพี่น้องเด้อ สนใจก็โทรเข้ามาพี่น้องมาสอบถามมาต่อรองเอาห้อยสร้าง เออลอกข้อไปโลดไปยังไงคนนี่คือพยศแท้
มื่อนี้หันห้อยสร้างตาย
เออห้อยสร้างตายแน่เมื่อนี่เอาให้ตายเลย เอาให้ตาย สวัสดีครับที่ที่ฟาร์มครับ
สามต่อหนึ่งเหรอ
สวัสดีครับมนต์สนุกครับ ห้อยสร้างห้อยสร้างจัดการเราเลยขั้นให้ตายข้ามือเลย
ไม่ไม่ตลอดเวลาบ่ ซื้อน้ำเนื้อหนังมัน
ห้อยไม่
บ่ เก้าพันเก้าจะซื้อบ่ซื้อเท่าหนึ่งเอาลงรถเขาอีนี่จูงไว้อยู่นี่
ห้อยไม่พี่น้องเดี๋ยวคนคุยราคาอยู่พี่น้องง่วงงาม ห้อยพิษขายอะไรไป
ยังไม่ได้ขายดิ
เขาหุ่มมันวนอยู่เมื่อเช้าเจ้าไปอยู่ใส่
จักไปหาล่อซื้อ
โอ้ยเขามาหุ่มจนง่วงไปหันง่วงคอยเขาไปได้ ตั้งบาทอะราคาเพิ่น ฮะ ห้องไว้
สามหมื่นสอง
เพิ่นห้องไว้สามหมื่นสองพี่น้อง สามหมื่นสองต่อรองเลยเนาะต่อรองเลยห้อยพินเบอร์โทรห้าเบอร์
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสามเจ็ด
แปดสามเจ็ด
สี่หนึ่งเก้าห้า
สี่หนึ่งเก้าห้าราคาสามสิบสอง ราคาต่อเอาด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามาเลยพี่น้อง โทรมาโทรมาโทรมา ราคาสามหมื่นสองแดงจนแสบตา นี่พี่น้อง นี่ก็งามอยู่ง่วงงามนี่พี่น้องนี่ตัวงาม งามพี่พี่น้องเด้อแต่ว่าแบตเบิดพี่น้องขอบขอบคุณผู้ที่เข้ามา ติดตามรับชมนะพี่น้องเด้อแต่ว่าแบตเบิดขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องช่วงนี้ก็สิได้ลงลงไหลสักก่อนพี่น้อง เพราะว่าทายตั้งแต่เช้าๆคนตั้งแต่อัน ตีหากลัวกลัวตีหาเครื่องหาหกโมงพี่น้องไล่มาตลอดบ่ได้จอดจักเทีย มันเป็นไล่ภาคสนามพี่น้องทายภาคสนาม เฮายางทายภาคสนามนี่เฮาต้องไล่ตลอดยางพี่น้อง ระยะอันความยางมันมันมันร้อยโลร้อยเย็นร้อยเมตรบ่พี่น้องคือไปฮอดเทิงคุณ แต่ว่าช่วงนี้ก็สายละพี่น้องก็เริ่มตลาดก็เริ่มไหวแล้วล่ะพี่น้องเริ่มไหวละ เริ่มไหวเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ ก็สิขอลาพี่ลาน้องพี่น้อง แบตเตอรี่ออนแบตเตอรี่เบิด สำหรับไลนี้เด้อพี่น้องเด้อขอจบลงไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับขอบคุณหลายๆพี่น้อง